โรงเรียนวัดตะพังคลีพิริยราชบำรุงยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนวัดตะพังคลีตั้งอยู่หมู่ที่ 17 ตำบลโพงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1 ปัจจุบันโรงเรียนวัดตะพังคลีมีนางสาวดวงทิพย์หานมน เป็นครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะพังคลี ในปีพุทธศักราช 2564 มีนักเรียนทั้งสิ้น 53 คน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนวัดตะพังคลี ใช้การจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on air และ on hand ครูผู้สอนจะเตรียมใบงานให้กับผู้เรียนในทุกๆสัปดาห์ โดยให้ผู้เรียนมารับใบงานที่โรงเรียนที่ครูผู้สอนได้จัดเตรียมไว้ แล้วนำมาส่งให้กับครูผู้สอนทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ ทางโรงเรียนได้มีการรณรงค์ให้ผู้ปกครองและนักเรียนให้เห็นถึงผลประโยชน์ของวัคซีน และผลที่เกิดขึ้นไม่เป็นอันตรายอย่างที่คิด ทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นที่จะพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนอย่างเต็มใจ โรงเรียนได้ตั้งอยู่ในที่ดินของวัดตะพังคลีและเริ่มเปิดการสอนเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2502 ปัจจุบันเปิดการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายพิริยะ ราชตสุวรรณ นายอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเป็นผู้เริ่มก่อสร้างขึ้น และมีประชาชนร่วมกันบริจาคอีกส่วนหนึ่ง ในเนื้อที่ 5 ไร่ติดกับเขตวัด การจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาการศึกษาให้กับผู้เรียน สร้างระเบียบวินัยให้กับผู้เรียน สร้างสมาธิและสติปัญญาแก่ผู้เรียน โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ทุกวัน เพื่อสร้างสมาธิและสติปัญญาให้แก่ผู้เรียน คำขวัญประจำโรงเรียน เด็กดีมีคุณธรรม น้อมนำปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน ลูกตะพังคลี ยิ้มง่าย ไหว้สวย รวยน้ำใจ สีประจำโรงเรียน สีแดง หมายถึง ความกล้าหาญในการแสดงออก สีขาวหมายถึง ความมีคุณธรรม จริยธรรม เอกลักษณ์โรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี วิชาการดีเด่น สร้างคนดีสู่สังคม สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ